สวัสดีครับผม สวัสดีวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 ทุกท่านครับ ขณะนี้เวลา 9 นาฬิกาครับ พายุมาตามนัดครับผม ซึ่งขณะนี้เป็นหย่อมความกดอากาศกำลังแรงที่ทะเลจีนตอนกลางครับ ชายฝั่งประเทศเวียดนาม และมีร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของประเทศ ภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบนครับ ทำให้เกิดฝนตก เป็นฝนปานกลางนะครับ แต่ตกยาวนานตั้งแต่กลางดึกถึงเช้า น้ำเต็มนาเลยนะฮะ วันนี้ภูเวียงครับ มองไม่เห็นเลยครับ ขอบไซโคลนิกของพายุนั้นจะมาทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาพัดลงมานะครับ ก็จะเป็นหนองบัวลำภู ภูเวียง ถึงชุมแพ ก็จะเป็นโซนนี้ครับ สำหรับข้าวได้น้ำฝน ก็รับปุ๋ยแอมโมเนียไนเตรตในน้ำฝนเต็มที่ครับ เพราะแอมโมเนียไนเตรตนั้นก็จะอยู่ในอากาศ เมื่อฝนตกลงมาก็จะพาแอมโมเนียไนเตรตลงมาด้วย แอมโมเนียไนเตรตนั่นเองเป็นปุ๋ยอย่างดีนั่นเองครับ วันนี้นะครับ 15 ถึง 19 นั้นก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเรียงรายเข้ามาที่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นั้นก็คือขึ้น 11 ค่ำ 12 ค่ำนะครับผม จะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือ ถึงวันเพ็ญวันออกพรรษา ก็จะมีลมค้าตะวันออกแรง ดังนั้นในช่วงนี้จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงหรือพายุเข้าประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ ขึ้น 8 ค่ำเดือน 8 จนถึงแรม 8 ค่ำเดือน 8 ครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ไปในวันดับแรม 14 ค่ำเดือน 8 ถึงขึ้น 8 ค่ำเดือน 9 ครับ นี่คือธรรมชาติ แพทเทิร์นธรรมชาติตั้งแต่ต้นปีที่เราจับได้คาดการณ์เช่นนี้ สวัสดีครับ ผมก๊อฟนนท์ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เรื่องของพายุ เรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่ 7 วันที่แล้ว เป็นไปตามคาดและเป็นจริง ตรงอย่างที่พูดไว้ นี่ก็คือไซเคิลวัฏจักรของธรรมชาติที่เกิดขึ้น ลมค้าตะวันออก ลมตะวันตกเฉียงใต้เป็นเช่นไร ถ้าจับแพทเทิร์นได้ เราก็จับจังหวะของฝนได้ และหลีกเลี่ยงการหว่านข้าวนะครับ ซึ่งหลีกจากฝน หรือรู้ว่าฝนไม่ตกวันไหนหว่านข้าว ฝนไม่เป็นผลกระทบต่อข้าว หรือเราจะรู้ว่าปริมาตรของน้ำฝนนั้นในปีนั้นๆเป็นเช่นไร น้ำท่วมน้ำแล้ง เราสามารถรู้ได้ตัวเองโดยไม่ผ่านแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันหรือว่าการคาดการณ์โมเดลใดๆนะฮะนี่คือธรรมชาติ ที่ มันเป็นจริง โปรแกรมคาดการณ์ simulate นั้น7วันคาดการณ์อย่างนี้พอ3วัน simulate ใหม่ก็เปลี่ยนแปลง ไปตาม ความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือความเป็นจริงของธรรมชาติที่เกิดขึ้นพอฝนตกมีน้ำไหล ประชากร ราษฎรเกษตรกรก็มาเลาะปิดคันนา นี่คือธรรมชาตินะครับของคนทำนา อยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน นะครับ อยู่ใต้ฟ้าจะไปกลัวอะไรครับผม ก็แค่มีฝน น้ำท่วมน้ำแล้ง เราเป็นเกษตรกรเข้าใจฟ้าเข้าใจฝน ทำนา10ครั้ง ไม่ขาดทุน10ครั้งไปแล้วครับผม แอมโมเนียมไนเตรตนะครับ โซเดียม คลอรีนฟลูออรีนเทนฉีดไป ไปครับผม ข้าวเริ่มเขียวแล้วครับยังไม่ใส่ปุ๋ยนะครับนี่ อันนี้เราปักดำกล้าพอไหมครับ นั่นกล้า ปักดำในมือครับน้ำก็ปล่อยไหลแล้วฮะปล่อยไหล ปล่อยไหลเลยน้ำเยอะไป เดี๋ยวตีเลนทำเทือก เขาจะตีไม่ได้ ปล่อยไหลไป เขียวนะครับข้าว เขียว ไปแล้วครับผมเลิฟยูทุกท่านครับ
ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง
ฝนหย่อยลงมาแล้ว ภูเวียงเมฆลอยต่ำ
เคว้งดังเศษฟางที่ถูกลมพั
300 เมตร 100 เมตรฝนตกครับ
ดมาไกล
ภูเขียว เหมือนกันไปแล้วครับผมเลิฟยูทุกท่าน
จากเช้า จดเย็นต้องเป็นคนดีเจ้านายเลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง
ว้าวขาเลาะ